สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Enone Enone เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า alpha beta unsaturated carbonyl โดยที่ Enone นั้นเป็นสารประกอบออร์แกนิกชนิดหนึ่งที่มีทั้งแอลคีนและคีโตน โดยสารประกอบที่ง่ายที่สุดของ Enone ก็คือบิวทีโนนนั่นเองค่ะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า Enone สังเคราะห์ยังไง Enone เกิดจากการสังเคราะห์ผ่านปฏิกิริยา aldol condensation ที่เป็นดังสมการนี้ค่ะ สเปกโตรสโคปีในสารประกอบ Enone การหา lambda max ของสารประกอบ Enone ได้มีนักวิทยาศาสตร์ชื่อวูดเวิร์ดได้กำหนดค่าการหา lambda max ไว้ดังนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูเส้นสเปกตรัมของ Enone นะคะ โดยจะยกตัวอย่างมา 2 ชนิดนั่นก็คือ สารที่ชื่อว่าโพลีโกนและคาร์โบน โดยที่มีเส้นสเปกตรัมเป็นดังนี้ค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างการคำนวณหา lambda max ของสารประกอบที่เป็น Enone นะคะ ตัวอย่างแรกจะเป็นสารประกอบที่ชื่อว่าโพลีโกนซึ่งจะมีรูปร่างเป็นแบบนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าสารประกอบ Enone ของเราจะเป็น parent enone เป็นแบบ six member ก็จะได้ค่าเป็น 215 นาโนเมตรนะคะ ที่ตำแหน่งอัลฟาเราจะมี ring residue เราก็จะนับเป็น 10 นาโนเมตรค่ะ แล้วก็ที่ตำแหน่งเบต้านะคะ เราจะมี alkyl group 2 หมู่ ซึ่งก็คือหมู่เมทิลนะคะ หมู่ละ 12 นาโนเมตร เรามี 2 หมู่ก็จะเป็น 24 นาโนเมตรนะคะ แล้วเราก็จะมี exocyclic double bond ก็จะนับเป็นอีก 5 นาโนเมตรค่ะ แต่ว่าสารละลายของเราอยู่ใน solvent ที่เป็นเฮกเซน เราก็เลยลบไปอีก 11 นาโนเมตรค่ะ ดังนั้นเราก็จะสามารถคำนวณ lambda max ของโพลีโกนได้เป็น 245 นาโนเมตรค่ะ ตัวอย่างต่อไปก็จะเป็นการคำนวณค่า lambda max ของคาร์โบนนะคะ ซึ่งคาร์โบนนี้จะเป็น six member parent enone นะคะ ก็จะมีค่าเริ่มต้นที่ 215 นาโนเมตรค่ะ ต่อไปที่ตำแหน่ง อัลฟานะคะ เราจะมี alkyl group 1 หมู่ นั่นก็คือหมู่เมทิล เราก็จะบวกเพิ่มไปอีก 10 ค่ะ แล้วที่ตำแหน่งเบต้านะคะ เราก็จะมี ring residue ก็จะนับเป็น 12 นาโนเมตรค่ะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ สารละลายของเราจะอยู่ใน solvent ที่เป็นเฮกเซน เราก็เลยลบออกไปอีก 11 นาโนเมตรค่ะ เราจึงสามารถคำนวณหา lambda max ของ carvone ได้เป็น 226 นาโนเมตรนั่นเองค่ะ